สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเต้ยก็ <coughs> มาเรียน สวัสดีพี่กิฟต์ สวัสดีแม่พีด้วยนะฮะ สองท่านก็มานะครับผม สามท่านนะครับผม เอ๊ะเลย นี่ครับคุณครูฮะพี่อาร์มนะครับผม นี่พี่หนึ่งนะครับผมพี่หนึ่งนะฮะโห เอ๊ นี่คุณครูนะครับคุณครูที่มาสอนด้วยวันนี้แหละนะครับวันนี้มากันเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในห้องกันด้วยนะครับ ว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันประมาณ บ่ายโมง 10 นาทีนะครับ สวัสดีพี่โชคด้วยนะครับ สวัสดีคุณ คุณแม่ทัศนีนะครับ สวัสดีแม่ตุ่มนะครับ สวัสดี แม่หน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ตอนนี้ทั้ง 33 ท่านนะทานข้าวเที่ยงหรือยังฮะ น่าจะทานแล้วนะเพราะนี่บ่ายแล้วพี่เบสสวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้อยู่ Workpoint นะครับ Workpoint มาเรียนอีกแล้วนะครับ สนุกดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมใน มันมี list ผังรายการบอกด้วยนะดู2นะครับ 1 2 3 ranking show ของเราอยู่สตู 17 นี่ เรียนการแสดง วันนี้จะมี เรียนเกี่ยวกับการพูดแล้วก็การร้อง นะครับ ที่สตู17สวัสดีแม่พาด้วยฮะ สวัสดีแม่เอิงสวัสดี แม่นุชนะครับสวัสดี แม่ชายนะครับ สวัสดีแม่ตาด้วยนะครับ สวัสดีบอมแบม นะครับผม ถึงหรือยัง17ยัง19ถ่าย อะไรสักอย่างครับ ทางยิ่งใหญ่น่าดู นั่งเล่นห้องครับผม เฮ้ย
เอ้าไลฟ์สดเหรอ
น้องบีมครับน้องบีม
สวัสดีนะ
มานั่ง อ้าว ห้อง OT OB อยู่นี่ บอกครับ
Test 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 Hello test one two
เข้ามาในห้อง แล้วนะครับทุกคนยังไม่ ได้มา
one two เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนชุดได้เลยครับ
นั่งเล่นก่อน หนาวแล้วพี่จ๋า
ได้เลยเปลี่ยนแล้วก็เอาชุดมาคลุมเอาเสื้อนอกคลุมไว้
ไม่ได้ไปทำงานครับวันนี้ไม่ได้ไปทำงานครับงด
ครับ
หยุด1 วันนะครับเพราะว่ามาเรียนนะครับผม
test one two hey hey.
หลายคนก็บอกว่าคิดถึงนะครับเพราะเต้ยก็ ตกลงเรื่องซื้อ Workpoint ด้วยงบ20 บาท พี่ไปถึงไหนแล้วจักริน ถ้าพี่เปลี่ยน20 บาทเป็นสัก พันล้านอะไรเงี้ย <laughs> ได้อยู่นะพี่โชค <laughs> ครับผมก็สวัสดีแม่วันครับ สวัสดีแม่อึ่งบอกสวัสดีครับพวกเต้ยสวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่พานะครับ ถ้าหากหลายพี่ชายคนนี้ขอบคุณครับ สำหรับนางฟ้าภูเบศนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณแม่ สมสอนบ้านสวนนะครับผม สวัสดีคุณแม่จันเพนพาชมนักเรียนหน่อยมีใครบ้างตอนนี้นักเรียนยังไม่มานะครับมีนักเรียนเต้ยคนเดียวนะครับ วันนี้มีทั้งน้องเชนน้องนันพี่เอ พงพันธ์แล้วก็น้องๆไมเจ็ดทั้ง4คนแล้วก็มีน้องใบเฟิร์นนะครับ มีพี่แจ็คนะครับ มีใครอีกอะ ประมาณนี้ครับ หลายคนนะ
จะรู้ตัวมันก็ สาย ว่าชีวิตฉันมันแย่แค่ไหนที่ไม่ม
ร้องีเพลงให้ฟังหน่อย
เธอ อยากข
นี่มีคนร้องให้ฟังแล้วนี่
อโทษเธอ เธออย่าโกรธเธออย่าเกลียดฉันเลยนะ
พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
รู้ ดีว่า
หลายๆรายการนะฮะ
ของฉัน
นักร้องใหม่
เกินจะให้อภัย
ป๊อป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 ป้า
แต่ขอให้ฉันยังรักเธอจะได้ไหม
สวัสดีสุดหล่อเป็น
ขอแค่
ทุกช่างเก่งมากขอบคุณมากครับ
เธอวันไหน หัวใจของฉันมันเหงา
สวัสดีแม่สงวนด้วยนะครับ
ขอให้ฉัน
สวัสด
ยังี รักเธอได้หรือเปล่า
ทุกคนเลยนะฮะจริงๆครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้มาเรียนแล้วก็
จะไม่รบกวนใจเธออีกนาน
เวลาว่างเพิ่งทานข้าวเสร็จก็เลย
หรอกนะ
แวะมาทักทายกันแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะเรียนกันต่อ
ฉันแค่ขอเวลาสองใจ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนเรียนให้ดูนะสนุกน่าดูเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับน้องเต้ยรออยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับสำหรับทุกๆคำชมที่ ชมเต้ยนะครับ สวัสดีพี่ไก่นะครับสวัสดีคุณแม่สายทองสวัสดีพี่ดาครับจากแม่สอดด้วยนะครับ โบกมือทักทายทุกคนเลยนะฮะสวัสดีแม่รัดด้วย สวัสดีพี่สายนะครับ สวัสดีคุณแม่ปิยรัตน์นะครับแล้วก็
เธออย่าเกลียดฉันเลย
ใบบัวนะครับเรียนที่ไหนครับเรียนที่ Workpoint ครับวันนี้ครับ
รู้ดีว่าความผิดของฉันไม่เกินจะให้อภัย
สวัสดีคุณ แม่อุไรพรนะครับ สวัสดีแม่ยุพินด้วยนะครับ นี่อ่านอาจจะอ่านไม่ทันขอโทษด้วยนะฮะ สวัสดีแม่เล็ก ICU นะครับ สวัสดีทุกๆคน แม่รัฐบอกสวัสดีลาเต้ยครับคิดฮอดเด้อคิดฮอดเช่นกันครับผม ว่างๆก็มีโอกาสมา หากันมาทักทายกันนะฮะสวัสดีน้องนันด้วยนี่น้องชายก็มานะครับผม วันนี้น้องนันก็มาเรียนด้วยกันนี่แหละนะครับ น้องนันมาครับมีหลายๆท่านถามมานะฮะ
ฉันขอเวลา
มีน้องเชนมาด้วยนะครับมีน้องบีม
สัก
มาเมื่อกี้นี้ สวัสดี ชนาภาด้วยนะครับแม่ชนาภา สวัสดีคุณแม่แสงเดือนนะครับแม่แล้วก็แม่กฤษณาแม่ตุ้ม ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเต้ยทานไป2 รอบแล้วฮะ เพิ่งมาถึง Workpoint เที่ยงนี่เองนะครับเพราะว่าไปทำธุระมานะครับ ทุกคนก็ทักทายเต้ยมาเยอะแยะเลยนะครับผม สายบอกพี่วนิดาบอกคิดถึงจ้า พี่วนิดาคือพี่สายถูกไหมครับพี่สายเนาะเพราะรูปเล็กอะมองไม่เห็น <laughs> สวัสดีคุณแม่จันเพ็ญนะขอให้เรียนสนุกนะให้สนุกนะคะขอบคุณมากครับผม พี่เต้ยมาระนองกับนัดเจอกันได้เลยครับผม แล้วก็ฝากงานวันที่ระนองวันที่30นะครับที่จังหวัดระนองนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจให้เยอะนะครับเต้ยแล้วก็น้องนัทนะครับผม แล้วก็30เดือนมีนานะฮะ แล้วก็มีวันที่10วันที่10กับ ป่าจ้อยฮะ สมองยังไม่ได้จำงานเลยครับเนี่ย ฝากจำไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเต้ยจะลงงานคิวงานอีกทีนะครับใน Facebook นะฮะยังไงก็ติดตามกันด้วยฮะสวัสดีทั้ง77ท่านด้วยที่มาชมเต้ยนะครับสวัสดีแม่ต่ายครับ สวัสดีแม่แอนนะครับ
ในคืนที่
แม่วันบอกชอบมากครับถ่ายตอนเรียนด้วยนะครับผมหลายๆคนอยากจะดูบรรยากาศ ครูครับตอนนี้เราก็สามารถถ่ายให้คน เห็นเราเรียนได้ใช่ไหมครับ ได้ไหมฮะหรือว่าเป็นภายใน
แสงดาวกว่า
พี่หนึ่งครับ
ครับผม
เราสามารถไลฟ์สดเป็นบางตอนได้เนาะ
ได้เลยครับ
ได้ฮะ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนะครับผม คิวต่อไปเป็นน้องนันอยู่นะฮะ น้องนันกำลังซ้อมอยู่นะครับ สวัสดีแม่ สายสุวรรณนะครับบอกสวัสดีครับน้องเต้ยสวัสดีเช่นกันนะครับแม่ครับ
อู้จังว่าไหม
วันนี้เรียนอะไรลูกวันนี้เรียนเกี่ยวกับการพูดนะครับแล้วก็ performance นะครับบนเวทีนะครับ นี่น้องนันมาแล้ว มีคนถามถึงเยอะเลย
ไร้คนข้างกาย หยุดได้
กำลังเต้นอยู่ครับน้องนัน สวัสดีธานิตาครับสวัสดี นี่มาแล้วมาแล้วน้องชาย
นี่นันลองดิ
<laughs>
สวัสดีครับ เสริมด้วยความเศร้า
ตอนนี้ก็สามารถแชร์ได้นะฮะ
พื้นดินสูงต่ำมันช้ำด้วยน้ำตา เรา
นี่น้องชายร้องเพลงให้ฟังนะครับผม
วอนเดือนฝากดาวส่องสกาวของ ฉันขึ้น เสียงไม่มีแล้ว
น้องสบายดีน้องสบายดีนะครับจากที่ดูนะครับ <laughs> ครับ
โอ้ยลำโพงอย่างเงี้ยเลย
สวัสดีพี่ ทำดีให้ตายสุดท้ายก็ไปอยู่ดีบอกว่าสวัสดีจ้าเต้ยพี่นารินจ้าสวัสดีนะครับพี่นารินครับ คิดถึงไงจึงทักทายครับนะครับน่ารักนะฮะ สวัสดีน้องนันด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านแทนน้องนันด้วยนะตอนนี้น้องนันกำลังจะเรียนแล้วนะครับ กำลังโดนติวนะครับคุณครูติวอยู่ <laughs> อยากจะทักทายสวัสดีแม่ตกนะครับ สวัสดีน้องนันลืมตา <laughs> ลืมแล้วครับเต้ยเนี่ยลืมหรือยัง ดูอยู่นะน้องเต้ยติดตามจะขอบคุณนะครับสำหรับคุณแม่ปราณีนะครับ เพนเลิฟพอยนะครับบอกคิดถึงครับลูกสบายดีไหมสบายดีครับ อยากดูบรรยากาศเนี่ยรอทุกคนมาก่อนนะตอนนี้ยังมาไม่ถึงกันนะครับ ทานข้าวกันอยู่นะครับ ไปอยู่แล้วครับใต้ระนองโอเคครับผม ไปเจอกันระนองนะคะลาเต้ยครับผม
แต่งตัวกันง่ายแท้ ผู้หญิงนี่ถอดใส่แล้วใส่อีกจักไหล
สวัสดีครับสวัสดีแม่เบนครับสวัสดีแม่ทันนะครับ
ไปพี่หนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรา เอา
แอนนี่นะครับแล้วก็สวัสดีการ์ตูนนะครับ
เอา
สวัสดีทุกคนเลยครับร้องเพลงใครร้องเพลงครับเพราะค่ะน้องนันร้องครับเมื่อกี้ แล้วก็พี่หนึ่งร้องนะฮะ ยังคิดฮอดอยู่เด้อนะครับผม
อะไรนะ ใครหนูอะเหรอ
<laughs>
อุ้ยพี่
น้องเต้ยชอบเต้น
อ๋อ
ได้ไหม เต้ย ฮะแล้วน้องเต้ยไม่ซ้อมเต้นเหรอไม่ซ้อมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง130 กว่าท่านด้วย
ย่า ดูหัวหนูดิ
นี่แนะนำให้รู้จักนะครับแฟนเต้ยเองนะครับสองคนนะครับ
โอ้ยผุนแล้ว
สองคนนี่สองคน
หนูด้วยเหรอ อุ้ยดู หัวฟูมากเลยพี่เต้ย
แจ็คชาลีนางนะครับผมเจ้าของผลงานเพลง
สวัสดีค่ะ ฮักเขาหลายก็ไปสา
ถ้าเขาไลฟ์กับตายซะ
เออ
<laughs> ไปถ้าเขาไลฟ์ก็ไปซะสักนิดนึงได้ไหมครับ
เลิกกันซา
ขอบคุณครับเรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากนะครับผม
นิดเดียว ท่านในหอดเพราะท่านในหอด
<laughs> นี่ก็คือเดี๋ยวให้ไปติดตามกันนะฮะฮักเขาไลฟ์กับไปซะ <laughs> ของพี่แจ็คนะครับของพี่แจ็คชาลีนางนะฮะ สวัสดีพี่เต้ยนานไหมนะครับ ครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีหลายๆคนมาอีกนะฮะนี่เราอยู่แล้ว4 คนเดี๋ยวนี่พี่เอกเดินเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีหนุ่มหล่อทุกคนสวัสดีครับแม่นงนุชนะครับ ซ้อมจะไปแสดงที่ไหนอันนี้เป็นไว้เราก็ไปแสดงหน้างานนะครับก็เหมือนกับเรียนไว้เวลาเราจะต้องขึ้นเวทีของแต่ละคนเราจะต้องพูดอะไรบ้างนะครับผมแนะนำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อไหร่จะออกงานกับน้องนันยังไม่ทราบเลยครับคุณแม่ครับ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปแล้วนี่มาแล้วครับผมเพื่อนผมนะครับมาแล้วครับ ทักทายหน่อยฮะนี่ อันนี้พันจักรพงศ์นะฮะ
พงษ์
พงษ์จักรพันธ์นะครับ
จักรพงศ์
อ๋อพรจักรพงศ์นะครับผมนี่ ครับทักทายนะครับทักทายแฟนคลับหน่อยี
สวัสด แฟนคลับแฟนเพลงเต้ยทุกคนด้วยกันนะครับ
ครับ นี่ป้าแป้งมาไหม
ป้าแป้งไม่ได้มาครับ
แป้งไม่ได้มาครับวันนี้ จริงน่าจะเอาไม้หมดเลยนะ คงจะแตกสวดๆเลยนะครับที่นี่
สวดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ครับผม ครับผม มันน้องมันแนงนองหลาเลยนะครับ ผ่านนี่ก็คือพงนะครับผม ให้ดูน้องอนันต์หน่อยครับนี่น้องนันอยู่นี่นี่ ให้ดูน้องนันให้ดูน้องนันครับ
สวัสดีครับ
ให้น้องนันเรียนไหมครับน้องนันเรียนไปเดี๋ยวพี่จะช่วยไลฟ์ให้นะครับผมนี่มีหลายๆคนเรียกร้องมา
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนสวัสดีน้องพงษ์ด้วยนะครับมันจะช้าหน่อย
เดี๋ยวโอ้ ยังดีครับ
<laughs> ให้คุณครูติวก่อนนะครับเดี๋ยวน้องนันจะไม่มีสมาธิ อุ้ยพี่เอโปครับพี่เอโปครับพี่เอโปอยู่ครับ <laughs> พี่เอโปอยู่ครับพี่
โอ้ยเนาะ
ผมถ่ายหน้าผมอยู่ เนี่ยพี่ดูดิผมถ่ายหน้าผมอยู่ <laughs> พี่เอกำลังแต่งชุดหล่อนะครับเพราะว่าคุณครูจะให้ใส่ชุดหล่อร้องเพลงแล้วก็พูดด้วยนะครับ วันนี้โอ้โหเต็มสูบจริงๆเขานะครับเออภิรักษ์นะครับ กรุณาเลือกเออภิรักษ์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเท่านั้น กาเขาเข้าไปครับ
สมองไปหมดแล้วเต้ย
<laughs> อ้าวนี่มีน้องป๊อปปี้อีกคนนะครับ นี่พาน้องสาว สาวเปลี่ยนชุดมาแล้วนี่เป็นไง
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ชุดสวยชุดสวยนี่ไงครับพี่ใส่อยู่ ซัมนี่กับพ่อ เดี๋ยวไม่เปลี่ยนนะครับใส่ชุดนี้ก็พอนะครับผม
พอเพียงนะ
เพราะว่าเราขับมอไซค์มาไม่รู้จะเอาใส่อะไรมานะครับผม เป็นคนไม่มีรถนะครับทำไงเนาะนี่ คนไม่มีรถใครจะ
รถคือกันแล้วเนาะ
ฮะ
อย่าให้พูดดัง
300,000ครับ แต่ผ่อนเอาไงผ่อนเดือนละ1,000 2,000ก็10 กว่าปีหมด ผ่อนเดือนละ1,000 2,000นะครับ10 กว่าปีหมดแล้วแหละรถ สบาย สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ขอดูหน้าหมอลำ หน่อยแน่หมอลำเหรอครับหมอลำไหนอ่ะนี่น้องเป้น้องเป้มานี่ครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ จากซีซั่น7นี่เอง
สวัสดีครับ
ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
นี่น้องเป้นะครับผมหล่อเฟี้ยวเงาะเลยนะครับ
ไม่แพ้พี่ชายครับ
เฮ้ย
นี่
ไอ้ยะ
เป็นมุกหน่อยนึง
เดี๋ยวมีอีกหลายคนนะครับมีอีกหลายคน ไม้7มายังครับมาแล้วครับมาก่อนเต้ยเองนะครับไม้7นะครับผมตรงเวลาดีมากนะครับ น้องนันว่านันไม่เต็มดวงหน่อยคุณแม่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับน้องนันกำลังติวอยู่น้องนันติวอยู่เห็นไหมครับเดี๋ยวดู น้องนันให้ดู นี่กำลังติวอยู่
สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ย
ใจ
เย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใครโชว์ กล้ามข้างหลัง พี่เอครับ พี่เอโชว์กล้ามเหรอ มองไม่ทัน สวัสดีน้องตูหลูชัชรินด้วยนะครับผม ถึงน้องชายตูหลูมากเลยนะฮะ อย่าลืมมาหาพี่เด้อน้องตูหลู เดี๋ยวน้องเป้นะครับเดี๋ยวน้องก้องก็มานะครับสักพักหนึ่ง ตอนนี้ไปทานข้าวอยู่ <laughs>
งุนงิดก็บอกกันด้วยทำไมมันต่ำไปพี่
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
รำคาญก็บอกกันเด้อรำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะอาดไปทัก
ห่วยคนละขี้
ติดแล้วครับ
รำคาญ
ก็บอก
รำคาญก็บอก ไปแล้ว
เฮ้ยอยากได้ขำอ่ะชอบ
เรื่อง
เอาคีย์ original เลย
ฮัลโหล
แช่สีชมพู
แสงสีชมพู
ฮัลโหล 1 2
ถูก แช่สีชมพู เขา กันมาบนแช่สีฟ้า
กันแน่เด้อ
บ่แม่น
โอเคยัง โอเคยังซ้อมไหมซ้อมอีกไหมมา
แค่อยากสิเว้ากับเธอ ตอบแชท เอาไม่มีใครร้องต่อเลยตอนนี้
ทักทายคืออะไร สวัสดีครับ
ก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปทัก
สวัสดีทั้ง200กว่าท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ โอ้โหเป็นไงฮะ มือคีย์บอร์ดเรา
มันผิดตั้งแต่
โอ้ ลีลาไม่แพ้พันจักรพันธ์เลยนะ นี่วันนั้นถ้าเรามาอยู่ห้องสีเขียวด้วยกันคง วันนั้นถ้ามาอยู่ห้องสีเขียวด้วยกันคงรั่วมากเลยนะฮะ ดีนะครับผม พันไอ้พงไม่มานี่ไม่งั้นก็ ไม่เดี๋ยววันนั้นไง วันช่องสีเขียวไง ไม่ได้มาถ้ามานี่โอ้โห ต้องห้องละสัก5 คนนะ มันเลยอะ
นี่โหอะไรโหอะไรโหเต็มห้อง
โอ้โห
เต็มห้องเลย
อะไร
โหเต็มห้องเลย
เดี๋ยวทักทายไม่ทันนะครับผม สวัสดีโลกแย่สวัสดีโลกน้องตูลูด้วยครับ สวัสดีทั้ง 227 ท่านนะ พี่เอพี่เอยังไม่เสร็จพี่เอยังหล่อไม่เสร็จเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสุดเติงเรานะครับผม
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกแดเนียลนะ
เรียกว่าอะไร
เขาเรียกแดเนียล
แดเนียล
ทักทายเราชื่อแดเนียล
สวัสดีครับ ชื่อแดเนียลนะครับฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับ คนมีแผลเอ้ย คนมีแผล
มีมุกด้วยนะครับผม อันนี้ ท่านหนึ่งครับผม เฮ้ย ชื่ออะไรครับผม
ฮะ
พันจักรพงศ์
พันจักรพันธ์ครับ
พันจักรพันธ์นะครับผม นี่นะครับผมวันนั้นอยู่ห้องสีเขียวด้วยกันนะครับ คงจะเห็นสเต็ปดีนะฮะ
เพลงอย่างนี้
เนี่ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับผมกำลังเดินเข้ามาแล้วน้องชายมานี่ โอ้โหอ่านไม่ทันนี่
โอ้สวัสดีคน500ครับ
ยังไม่ถึงดิ
สวัสดีครับ
ว่างมาเตะบอล
น้องซันครับไม่น้องครับ
น้องซันน้องซัน
ลิเกครับผมลิเก
เป็นลิเกหนุ่มน้อยครับผมสุดหล่อ แต่ก่อนได้ข่าวว่าอ้วน
อ้วนมากครับ
แล้วเดี๋ยวไปทำอะไรมาครับถึงผอมครับ
ก็ ด้วยยืดแล้วก็ลดด้วยครับผม
อ๋อด้วยลดออกกำลังกายด้วย
เล่นบอลครับ
เล่นบอลนี่ครับนักบอลนะครับผมนักบอลโรงเรียนเลย
โรงเรียนเลยครับ
นี่นะครับผม
ก็เจอได้ครับผม
นี่
รังสิตครับ
เจอได้เอ้ยพุทธวันนี้เล่นไหมเนี่ย
วันนี้กลับบ้านครับเดี๋ยวไปเตะที่นู่นครับ
เอ้ย อ๋อไปเตะที่นู่น
ตอนนี้ไม่เล่นสวัสดีทุกคนด้วยครับเต็มเลย
เต็มเลย เอามาดูรอดูซันนั่นแหละนี่ สวัสดีได้กับทุกคนสวัสดีครับผม เป็นไงฮะ พาไปเยี่ยมชม เหลืออีกหนึ่งคนคือน้องก้อง อ๋อมีอีกหนึ่งคนเลยไม่ได้พามาทักทายกัน หนุ่มขี้หนาวนะครับ
สวัสดีครับ ผมปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
ไม่ใช่ฮะ
เชนคเชนครับผม
ครับผม
สวัสดี
เจ้าของผลงานเพลง
สดฮะเจ้าของผลงานเพลงวอนฟ้าครับผม
เพลงใหม่
เห็นแล้วอยากเจ็บ
อยากจบ
อยากเจ็บ
โอเคครับเข้าที่ครับ
สวัสดีแม่แม่ของพี่เต้ยนะครับ
ครับผม
เข้าเก้าอี้ของตัวเองนะครับ
สวัสดี
ครับผม เดี๋ยวเราเข้าเรียกเข้าที่แล้วนะฮะ
ที่ต้องแต่ง
เราจะเรียนกันแล้วเราจะเรียนกันแล้วนะครับ
ชุด พันมีไหมพัน ชุดไม่มีมาใช่ไหมชุดร้องเพลงจริง
อันนี้เอาแล้วนะครับ
มีแค่เป็นเสื้อคลุม
เอามาไหมเอามาไหมไม่ได้มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้เครียดมากเลยครับ
เครียดเรื่องอะไรครับ
ฮะ
เครียดเรื่องเนี้ย
จำเนื้อเพลงไม่ได้ครับ
เพลงอะไรครับ เพลงอะไร
ลืมเล่นนำตัว
ฮะ
มีชุดเชียร์ใช่ไหม
นำตัว เนื้อตัวรัวไปหน่อยครับ
ครับผม ทำอะไรกันจ้าน้องเต้ยเห็นน้องซันด้วยคิดถึงทุกคนครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามพวกเราด้วยนะฮะศิลปินนะครับไมค์ทองคำจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับผม ยังเลยจ้ะ สิ เขียนด้วยป่ะ
เขียนเลยเขียน
มืออาชีพแล้วเด้นี่ เราต้องเอากระดาษไปเขียนรายละเอียด
โอเคครับพร้อมครับใครพร้อมแล้วเข้าที่ครับ เข้าตรงเก้าอี้เลยครับใครพร้อมแล้ว
โอ้เป็นไงน้องบีม ถุงเท้ายาวมากเลยครับ สาวๆแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเวียนให้ดูนะครับกล้องเรา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
โอเคพร้อมครับใคร
พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะเห็นหรือยังฮะ พร้อมที่จะเห็นทุกคนแล้วนะครับยังไม่ครบเดี๋ยวรอน้องใบเฟิร์นกับแจ็คนะครับ ใบเฟิร์นแจ็ค
จ้าจ้าอุ๊ยโทษโทษโทษ
ได้
น้องมักไอไลคอเบอร์ทำไอว่าไอมี
อะไร
กำลังท่องเนื้อเพลง
อ๋อท่องเนื้อเพลง เราจะวน
ชีวิตลำบาก
เอ้า
ใช้ชีวิตลำบากมากนอกจากจะสั้นแล้วเห็นหวอแล้วก็ยังต้องใส่รองเท้าสูงๆด้วย
ก็แจกจ่ายให้คนอื่นเขาดูบ้าง
อะไรนะ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไม่แต่หนูชินแล้วค่ะละกัน
ใช่ไหม
กับการให้คนดู
ปลายฝนต้นหนาว
นะครับผมบรรยากาศของเราในวันนี้
ชินแล้วกับการแจกจ่ายให้ทุกคนได้
ขอบคุณมากเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ พี่เต้ยบอกว่าดีมากเลยเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่ง
ดีครับดี ดีดีพี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
โอเคใครสคริปต์อยู่ที่ใครบ้างครับสคริปต์ของตัวเองอยู่ที่ตัวเองนะครับ
โอเคครับดู
สคริปต์อนันต์อยู่ไหน
งั้น เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แถวๆนี้แล้วกันนะฮะ
สคริปต์อนันต์อยู่ไหน สคริปต์
หรือว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตั้งกล้อง
สักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็สองอย่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณนะ มันเป็นไปได้สัญญาณตีกัน ใช่
ไม่ไปต่อยแบบตอนแรกจะไปลงคอร์สแหละไปลองเล่น
โอเคมันก็ได้แล้วนี่ได้แล้ว ได้แล้ว ใช่ใช่
ตรงที่พวกพี่อินเขาชอบไปเล่นกัน
น้องนันเป็นคิวต่อไปนะฮะก็เลยตื่นเต้นหน่อยนะครับ
เออมันเป็นฟิตเนสด้วยเป็น ยิมมวยด้วย แต่มันสนุกนะไป เขา train ดีนะฝั่งนั้นแต่หนูไม่กล้าไม่ค่อยกล้าให้เขา train เท่าไหร่ อะไรนะคะ
สุดจริง
สุดค่ะ มันมีสุดยิ่งกว่านี้ค่ะ <laughs> นี่ยังคือ soft
ๆนี่คือ soft
ต้องถามพี่หนึ่งค่ะ พี่หนึ่งสุดที่สุดเป็นไง สุดที่สุดเป็นไง
ชุด
แม่พุ่มพวง
อืม
<laughs>
สามงานสามงานแล้ว สามงานแล้วไม่ได้ซัก
โอป้าโอป้าว่าไงครับโอป้าร้อนเหรอพี่ แต่งตัว <laughs> เปลี่ยนชุดเหนื่อยเบบอก
พี่บอกเลยถอดมามี สุดๆอะ มาดมป้า
โอเค
มันไม่
ขาดใครครับขาดใคร ขาดพี่จอยโอเคพี่จอยมาทีหลังโอเคเริ่มช่วงบ่ายเลยนะครับโอเคทุกคนดูที่สคริปต์ของตัวเองนะครับตัวสคริปต์การทักทายนะครับตอนนี้ทุกคนมีชุดและมีเสื้อผ้าแล้ว
อ้าวสคริปต์หนูอยู่ไหนวะ
โอเคครับถึงเวลาครับเรียนแล้วนะครับผมถึงเวลาเรียนแล้ว
เราจะเห็นว่าตัวสคริปต์การทักทายเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 เรื่อง
ขอตัวเรียนแป๊บนึงนะครับผมตั้งกล้องไว้
5หัวข้อใหญ่ๆหนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งคือทักทายทุกคนทักเป็นแล้วครับ ทักทายเป็นสวัสดีครับสวัสดีค่ะทีนี้อันนี้มันจะขึ้นแตกต่างของแต่ละคนบางคนก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลือกเอาได้อย่างที่เราสบายใจขอดูก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกล้องนะครับน้องกล้องเมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
สวัสดีมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือวิธีการสวัสดีคนเนี่ย มันมีหลักการง่ายๆคือถ้าสวัสดีสั้น สวัสดีสั้นคือไม่ต้องการการตอบรับสวัสดีครับผมนี่คือไม่ต้องการการตอบรับ แต่ถ้าต้องการการตอบรับเราลากคำว่าสวัสดีให้มันยาวขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สูงต่ำอยู่ที่เราเลือกเลยขึ้นอยู่กับสไตล์ที่เราเป็นนะครับทีนี้เอาใหม่ครับครูขอแบบว่าสวัสดีแล้วก็ส่งเสียงไปให้คนก็ตอบรับนะครับ1 2
สวัสดีครับ
ต่ำเหลือเกิน
เอาแบบความรู้สึกจริงๆนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะเห็นว่าโทนเสียงของคนแต่ละคนเนี่ยให้ความรู้สึกในการอยากตอบรับไม่เท่ากัน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กริบกริบ สวัสดีมากครับ
เงียบกริบ
สวัสดีมากครับ
ยังมา
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดี สวัสดีครับ
พอไหม ไม่พอ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟ้าจ่อย
พอไหม พอไหม คือลงคอคนก็เฮใช่ไหม อ่ะขออีกนิดหนึ่ง
หมายถึงว่าสูงกว่านี้
สูงกว่านี้ยาวกว่านี้นิดหนึ่ง
เสียงสูงกว่านี้ใช่ไหมครับ
สูงกว่านี้แล้ว
ตั้งคีย์ใหม่ตั้งคีย์ใหม่
ครับ
คีย์ใหม่เยอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พร้อมครับ
สวัสดีครับ
เอาแบบจัดคนดูแบบ